ผู้อำนวยการโครงการชลประทานลำปาง ให้สัมภาษณ์สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เกี่ยวกับโครงการฝายทุ่งข้าวหล่อพร้อมระบบส่งน้ำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอาทิวทุ่งเจ็ด ผู้อำนวยการโครงการชลประทานลำปาง ให้สัมภาษณ์สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเกี่ยวกับโครงการฝายทุ่งข้าวหล่อพร้อมระบบส่งน้ำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านศพพลึงหมู่ที่ สาม ตำบลบ้านโป่ง อำเภองาว จังหวัดลำปาง สำหรับโครงการฝายทุ่งข้าวหล่อพร้อมระบบส่งน้ำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีลักษณะเป็นฝายคอนกรีตล้วนปนหินใหญ่ ความสูงสันฝาย สามจุดห้าศูนย์ เมตร ความยาวสันฝาย สามสิบ เมตร ก่อสร้างแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เนื่องจากราษฎรตำบลบ้านโป่งและตำบลหลวงใต้ ขาดแคลนน้ำสำหรับทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง โครงการชลประทานลำปางสำนักงานชลประทานที่สองจึงดำเนินการก่อสร้างฝายในลำห้วยแม่พลึงขึ้น เพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตรของราษฎร จำนวนสองตำบลรวมทั้งสิ้นเจ็ดหมู่บ้าน สามารถช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในช่วงฤดูฝนได้ สองพันห้าร้อย ไร่ ฤดูแล้ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ไร่ อีกทั้งเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคของราษฎรในพื้นที่โครงการและบริเวณใกล้เคียง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น